สวัสดีครับ สวัสดี เข้าสู่รายการช่องผมอีกแล้ว ซึ่งเปลี่ยนชื่อช่องมาเยอะมาก ตอนนี้ก็ เนี่ยละวันนี้จะมารีวิว deck นะฮะ ก็คือสายของ Chaos Breaker Crisis นะครับผม สำหรับคนที่อยากจัด Chaos Breaker Crisis สามารถซื้อจาก Gcbศูนย์หก แล้วก็ซื้อของเก่ามาเติมนะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะมาจัดแบบงบประหยัดให้ดู ไม่รู้จะประหยัดหรือเปล่านะฮะ ก็มาเริ่มที่เกรดสามเลย ด้วย skill ของ Chaos Breaker Crisis ตัวใหม่ skill คือ เมื่อมาลงช่อง van หรือช่องหรือมี G guard ที่ติดคำว่า Star Vader Stride ทับตัวมัน สามารถจ่าย cost counter blast หนึ่ง เลือกล็อกคู่แข่งเลือกล็อก rear guard ของตัวเองหนึ่งใบ แล้วก็ skill ล่างนะฮะ vanguard เมื่อคู่แข่งปลดล็อก ถ้าไม่มีการ์ดที่ถูก retire เราสามารถด้านล่างเนี่ย สามารถ retire คู่แข่งได้หนึ่งใบแล้วก็จั่ว โดย trig ก็คือ skill บนนะฮะจะถ้าเราได้เป็นคนที่สองในการเริ่ม ride กับ stride เราจะได้ล็อกเขาสองใบ ส่วน skill ล่าง ไม่ได้ขอในใน end phase นะบอกว่าเมื่อคู่แข่งปลดล็อก ถ้าใน turn นี้ไม่มีถูกปลดล็อกเลย และไม่โดน retire สามารถกด skill ได้หมายถึงถ้าเขาปลดจากเมสยาเพื่อทำ wave เราก็ยิงตัวเริ่มเขาได้ยิงได้หนึ่งตัว นะครับก็เพิ่มมือด้วย Crisis นี้คือจะเป็นฐานที่ใช้ตลอดก็มันเก่งมาก โอเค ต่อไป ก็มาอยู่ที่ Star Vader Chaos Chaos Breaker ฐานเก่านะครับผม ใส่สี่ เนื่องด้วยหลังจากภาค V นะฮะ Vanguard จะขอชื่อ van บ่อยมาก ก็คือ เดี๋ยวก็เดี๋ยว ก็คือส่วนใหญ่ rear guard จะขอชื่อ van นะครับ โทษจามนิดนึง ก็คือจะขอชื่อ van ติด Chaos ซะส่วนใหญ่ ซึ่งพอติดตอนนี้ก็คงรู้ skill มันอยู่ ต้องเก็บมันเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าตกไปแล้วประมาณห้าสิบ ประมาณนั้นแหละ ไปฟาร์มมานะครับ เพราะตัวนี้จะเป็นต้องอาจจะไม่จำเป็นมาก ติดไว้เผื่อฐานไม่ติดชื่อ ต่อไปนะเก็บสองเริ่มที่ตัวแรก Star Vader ความไม่เป็นหนึ่งเดียวไอออนครับ ใส่หนึ่งใบครับ เนื่องด้วยผมซื้อแค่กล่องเดียว เออ เห็น skill บนใช่ไหมครับ ก็คือบอกว่าถ้า van ติด Chaos บวกสองพัน จนจบการต่อสู้ ก็คือมันตีสิบเอ็ดซึ่งมันจะมากับ skill ล่างที่บอกว่าเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard counter blast หนึ่งถ้า van เป็น Chaos Breaker แล้วคู่แข่งมีการ์ดที่ล็อกอยู่ล็อกได้เพิ่มหนึ่งใบ เอ่อมันจะดีที่ว่า มันยืนสิบเอ็ดมันจะตีสิบเอ็ดมันไม่ขอตัว boost ถ้าเราไม่มีมือเยอะจริงๆ แล้วก็ counter blast เดียว สามารถวิ่งเข้าได้ แต่ บางคนก็จะบอกว่าจะมีตัวที่คุ้มกว่าก็คือ Star Vader ดาวสแฟตโฟตอนครับ บอกว่าเห็น อ่าลงมา เห็น rear guard คู่แข่งล็อกอยู่ล็อกหนึ่งตัวทันที แต่เนื่องด้วยว่ามันต้องไปขอโตต่อ boost เพราะฉะนั้นก็เลยใส่มาคู่กับไอรอน ไอรอนมันไม่ต้องขอ boost ก็ได้ในบางครั้ง ถ้าตัวไม่แบบสาย chain ride จริงๆ ก็สมัยนี้จะน้อย ต่อไปคือ Colony Maker ครับ Colony Maker ก็ counter blast หนึ่งเมื่อเข้าสู่ช่อง vanguard rear guard ถ้า vanguard คุณมีคำว่า Link มีแคน Link Joker counter blast หนึ่ง search Star Vader เกรดหนึ่งต่ำกว่าลงมา call ในช่อง rear guard สับกองการ์ดก็จะไว้หาตัวเล่นเกรดหนึ่งบางตัวที่บอกว่า แล้วได้บอกอีกทีว่าจะเล่นกับตัวไหนนะครับก็แค่นี้แหละ ต่อไปของใหม่เลย Star Vader Stress Dragon ใส่สามครับ เหตุผลก็คือ มันขอฐาน Chaos แล้วก็บอกเลยว่ามันเล่นขอฐานเยอะ มันบอกว่าเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ถ้า van มีคำว่า Chaos จนจบการต่อสู้เมื่อมันโจมตีหรือ boost ถ้าคู่แข่ง เมื่ออยู่นี้โจมตีใส่ vanguard ถ้าคู่แข่งไม่เลือกล็อก rear guard คู่ตัวเองหนึ่งใบ ตอนนี้จะบวกห้าพันจนจบ turn ซึ่ง text auto นี่คือบังคับล็อกหนึ่งตัว ถ้าไม่ได้คือบวกห้าพัน คือให้ล็อกหนึ่งตัว ถ้าไม่ล็อกบวกห้าพัน แล้วก็ skill ล่างครับ ถ้าคู่แข่งมีการที่ล็อกอยู่จีเบกหนึ่งมีความสามารถ boost ทันที ถือว่าเก่งกันเลยทีเดียว ต่อไปก็ Star Vader g o b u Radiant ซึ่งผมชอบเรียกว่า Big Willy เพราะมันตัวใหญ่และเป็นคนที่เกรดเยอะสุดมันบอกว่าเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ถ้าการ์ดคุณมีเกรดสามสูงการที่มีคำว่า Star Vader สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายคู่แข่งเลือกการ์ดใน drop zone ตัวเองหนึ่งใบ มาล็อกในในการสภาพคว่ำหน้า ภาพล็อกแล้วบวกสามพันถ้ามีบล็อกสองใบบวกสามพันก็จะบวกหกพันแน่ๆ ซึ่งมันเก่งที่ว่ามันเอา drop มาล็อกได้ มันไม่ขอฐาน Chaos ก็จริง แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้กับ Chaos นะครับ ว่ามันใช้ได้กันเลยทีเดียวคือมันเอา drop มาล็อกนั่นเอง ใส่สามใบครับสำหรับตัวนี้ Star Vader Globule Radiant อาจจะใส่กับเคไอเกนิออสก็ได้นะครับ ต่อไปมันดูละอาร์เกตหนึ่ง พี จี ที่ผมกดเทคน้อยที่สุด Star Vader แห่งกำแพงเหล็กไหล ลอเรียมที่การ์ดมือหนึ่งใบเป็น Perfect Guard ก็รู้กันอยู่ แล้วก็ เลือกการ์ดที่มีคำว่า Star Vader ในชื่อการ์ดหนึ่งใบจะไม่ถูกยึดในการต่อสู้ และถ้าศัตรูมีการล็อกสามใบ มากกว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบได้ ก็คือถ้ามีล็อกสามใบซึ่งได้จั่วซึ่งมันไม่ยากเลยสำหรับ Chaos ในตอนนี้ เพราะเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีว่า G Zone มันทำอะไรกันได้บ้างนะครับ ต่อไปสายทิ้ง stride Star Vader Post Rogas เมื่อมันทิ้ง stride มันจะถือว่าเป็นเกรดสามนะครับ ไม่บอกว่าบวกเกรดบวกสองอีกแล้ว แทนใช้ฐานะเกรดสามได้ แล้วก็เมื่อมันถูกทิ้งค่า cost stride soul blast หนึ่ง ถ้า ถ้า van ทำนี้ครับคำว่า Chaos สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายดูการ์ดเจ็ดใบบนสูงของกองแสดงการ์ดที่มีคำว่า Chaos แล้วเอาหนึ่งใบขึ้นมือและสับกองการ์ดคุณแค่นี้นะครับ เป็นทิ้ง stride ที่ไม่มีไว้ search แต่มีไว้ เปิดเจ็ดหาของจากกองได้เลย ซึ่งถามว่า Chaos Breaker ตอนนี้จำเป็นต้อง stride หนักไหมไม่ฮะ แล้วก็เกมต่อไป Star Vader Metal X Dragon ใส่สองครับ บอกว่า เมื่ออยู่นี้โจมตีถ้ามีการล็อกสองใบมากกว่าบอกสี่พัน และเมื่อการต่อสู้ เมื่อจบการต่อสู้นั้นถ้าการโจมตีนี้ hit Omega Lock หนึ่งใบครับผม ใส่สองครับ เพราะขอ Omega Lock ขอฮิตด้วย Omega Lock ก็เก่งอยู่ ต่อไปครับ ตัวนี้เลย Star Vader แห่งการปรับปลนซิงค์ครับ ใส่สามนะฮะ แต่ผมมีสองใบประมาณใส่สามใส่สี่เพราะในเมื่อ skill สุดขี้โกงมันก็คือ ถ้านำ unit เข้า soul ถ้า van คุณมีคำว่า Chaos และคู่แข่งมีการที่ล็อก หงาย dam สอง soul charge สองซึ่ง จะเอาไว้เล่นกับ Colony Breaker นะฮะ Colony Breaker จะสามารถ search พวกเกรดหนึ่ง ออกมาได้ ใส่สองเลยทีเดียว และตัวต่อไป Star Vader White Twilight ใส่สองครับ เมื่อมัน boost hit เท่านั้นถึง และต้องเป็นการโจมตีที่ vanguard มันจะสามารถ Omega Lock ได้ ใส่อย่างละสองเลย ไว้มันอยู่ที่ไลฟ์เก็บศูนย์ ก็จะมาเริ่มที่ตัวเริ่มนะครับ Star Vader แห่งการผวนผันคาร์บอน อ่าบางคนเนี่ยถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วถามว่าทำไมไม่ใส่ตัวใหม่ เหตุผลก็คือตัวใหม่เรายังไม่ได้เอามา Ultimate Strike คือตัวใหม่ผมคิดว่ามันเหมาะกับการ Ultimate Strike มากกว่านะครับ เพราะ skill ของคนนี้คือเอามันเข้า soul ถ้ามันเป็น Star Vader search เกรดหนึ่งแล้วเกรดหนึ่งที่เราจะ search คือคนนี้ แทนที่เราจะเสีย Counter Blast กับ Colony Breaker เราสามารถเอาตัวนี้เรียก Colony Breaker เรียกซิงได้ ทำให้หงาย dam แล้วก็เพิ่มหงาย dam ได้ด้วย ใส่หนึ่งครับเป็นตัวเริ่ม ส่วนคิ ผมจะใส่คิหกคิแปดครับ โดยคิตัวแรกคือ Paramsis Dragon เมื่อเอาตรงนี้กลับเข้ากอง เหมือนเป็นคีบนกอง ล็อกคู่แข่ง ถ้ามีการ์ดที่ล็อกอยู่ก็ล็อกอีกหนึ่งใบนะครับ ใส่สี่เลย ต่อไปก็ Star Vader Apollo Dragon ใส่สี่ครับ ไม่มีคีตัวอื่น คีตัวอื่นก็ใส่ได้ แต่ผมชอบตัวนี้ Spy Draw Trigger ไปใหม่ครับ Star Vader Cloud Breed ยูชูบีดเข้า soul บวกสามพันแค่นั้นแหละ เป็นตัวใหม่ที่ผมว่าน่าจะเป็นต้องใช้อยู่ ใส่สีครับ และก็ Heal Trigger ใส่อย่างละแบบเลย ก็มีพวกนี้นะครับจาก ซี บี และก็จาก ซี ดี ซึ่ง deck Chaos ต้องขอการ์ดที่ Counter Blast ใน Damage Zone เป็น Star Vader เพราะฉะนั้นทั้ง deck ก็คือจะติด Star Vader หมดเลยนะครับ โอเค มาดู line up เกรดสี่กันบ้าง เกรดสี่ตัวแรก คนที่รู้จัก Chaos Breaker รู้ดีอยู่แล้วก็คือ The Star Vader Chaos Universe ใส่สี่เลยครับผม อ่า ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะรีใน My Turn ด้วย skill ก็คือ Counter Blast หนึ่งเลือกการ์ดที่เลือกหงายตัวเองใน G Zone ถ้า van คำนี้ก็ Chaos สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายเลือกช่องว่างของแข่งหนึ่งใบเอามือลงมาล็อก แล้วเมื่อมี แล้วเมื่อ มี G Zone หงายอยู่สองใบได้ล็อก rear guard เพิ่มอีกหนึ่งใบ ก็ถือว่าแค่มันเป็น first strike แล้วก็ second strike ได้ นะครับ แต่ส่วนใหญ่ second strike จะเป็นตัวอื่นต่อไป Death Star Vader Global Dragon ใส่ซีครับ คนนี้เก่งมากในช่วงท้ายเกมที่ G Zone เราหงายเยอะๆ คือ Global สามารถ soul blast หนึ่งหงายการ์ด ตัวหงายตัวเองใน G Zone ถ้าฮาร์ดมีว่า Star Vader สามารถจ่ายคอร์สคู่แข่งเลือกล็อกตัวเองหนึ่ง rear guard ตัวเองหนึ่งใบตามจำนวน G Zone ของคนที่หงายอยู่ ล็อกการ์ดเหล่านั้น ซึ่งมันจะเก่งกับ skill ล่างที่บอกว่า unit หน้าบอกที่ติด Star Vader บวกสามพันตามการที่ล็อกของคู่แข่ง ซึ่งถ้าคู่แข่งเป็นสายปูบอร์ด หลักๆคือมันจะถ้า G Zone ขายง่าใบห้าใบ ซึ่ง late game ทำได้ง่ายมาก ได้บอกหมื่นห้าแถวหน้าทั้งหมด เหมือนแถวหน้าเรายืมหมื่นหนึ่งก็เหมือนกับ stride แถวหน้าไปด้วย ใส่สีครับถือว่าเก่งมากสำหรับคนนี้ ต่อไป เทนเทนเกิดก็คือคนนี้ครับ Metal School Elemental ทิ้งมือหนึ่งชิวหมื่น อะไรไงแล้วแล้วก็ คอร์ลิฟเลดี้ฮิล soul blast หนึ่งถ้ามีการ์ดที่ล็อกอยู่บอกห้าพันครับ แต่ถ้าเป็นเมสยาบอกห้าพันก็คือ อย่างน้อยมันก็ได้บอกห้าพันนะฮะ เนี่ย ก็เทพตะโกนปฐมกาลเดสโฮทาเคน ถ้ามีล็อกสองใบมากกว่า soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งเลย ซึ่ง เราไม่ค่อยอยู่ใน G Zone หนักหรอก เพราะมือเราจะหนาในระดับหนึ่งเลย จริงๆ มือเราจะหนาในระดับหนึ่ง ต่อไปครับ เอ่อ Element Sea Breeze ใส่หนึ่งครับ อาจจะไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำ อาจจะเอามาหงายมากกว่า counter blast สองคือทุกคนก็รู้ถึงกันอยู่ว่าทำอะไรกันได้นะครับ ก็ ใส่ Sea Breeze มาเผื่อว่า ศัตรูกักเกตจริงๆ เพราะว่าบาง deck เราตอนเนี้ย ตอนนี้คือมีแล้วที่ติด Gen Break เพราะฉะนั้นพยายามใส่เข้าไว้นะครับ ใส่หนึ่งครับ ต่อไปครับ เทพเจ้าสามัญประจำลิงโจ๊กเกอร์ครับ แอนเมสตี้เมสยาครับ ง่ายๆครับ counter blast หนึ่งเมื่อโจมตี vanguard ปลดล็อก rear guard ทั้งหมดของเรา ถ้าปลดล็อกสามใบมากกว่าบอกหนึ่งคิ และ unit นี้บอกสามพันตามการ์ดที่ปลดล็อก เอาไว้เจอโดนล็อกด้วยกันเอง เอาไว้แก้ลิงก์ด้วยกันเองก็คือโดนปลด มาปลดเพื่อบวกพลังเพิ่มได้ แต่ถ้าเจอ Chaos กันเองก็คือเราจะเสียไปตัวหนึ่งแน่ๆ เพราะเขาอาจจะยิงเราทิ้งได้ ต่อไปครับ ตัวไฮไลท์ของงาน Death Star Vader Chaos Breaker Deluge ครับ ใส่สองครับ ด้วย skill ของ Deluge ที่สุดขี้โกง หงาย G Zone หนึ่ง soul blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่ง ถ้าหากคุณมีข้อ Chaos Breaker แล้วก็เอามือของคู่แข่งสองใบลงมาล็อกในช่อง rear guard ย้ำว่าลงมาล็อกไม่ใช่ช่องว่าง เอามาทับเลย ทับในช่องที่ไม่ได้ล็อกนะ แล้วก็ถ้าคู่แข่งมี damage zone สี่ใบหรือน้อยกว่า เอาหนึ่งใบในสภาพคว่ำที่อยู่ในสภาพล็อกไปคว่ำใน damage zone ล็อก the damage นั่นเอง ซึ่งเก่งมาก อ่า มันเอาไว้แก้ทางกีซี่ด้วยกันเองก็ได้ก็คือซิลลากอนจะโดนทับด้วยแน่ๆคือสองใบจากมือ โดนหักมือแน่ๆสองใบ แล้วก็ Chaos Breaker แต่ด้วยความที่ว่าเป็น Chaos Breaker มันเน้นป่วนมือ มันจะไม่ค่อยมีความ wave หรือตีแรงอะไรมากมายนะครับ มันทำให้เลย Chaos Breaker เนี่ยจะเป็นสายยืดเกมฟาร์มมือเยอะๆ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับของที่เราจะจัดกันก็คือ ซี บี ศูนย์ หก ครับ ของใหม่เลยหน้ากล่อง Link Joker อ่า Empathy Messiah นะฮะคือถ้าหายัดได้ก็หาซะ อ่า ซี บี อาจจะไม่ต้อง พวกนี้ก็ K หาจาก เอฟ ซี ได้เลยนะฮะ แล้วก็ ที ดี ของ Messiah แล้วศูนย์หกศูนย์หกศูนย์หกแล้วก็คนนี้เราหายากหน่อยคือนี่ แล้วก็โฟตอนสามารถหาได้ ซี ดี แล้วก็ไอรอนสามารถหาได้จากกล่อง Universe เหมือนกัน แล้วก็ซิงด้วย แล้วก็ตัวเริ่มด้วย ก็สำหรับคลิปวันนี้เป็นคลิปแนะนำสำหรับการจัดลิงก์สาย Chaos Breaker ที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบใจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วย ผมต้องขออภัยในคลิปและเสียงของกล้องนี้ด้วยนะครับ เนื่องด้วยไม่ได้มีอุปกรณ์เยอะขนาดนั้น ก็ขอว่ากดไลค์กด Subscribe ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปก่อน